ทีหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับสำหรับโชว์รูม Boxmodi ที่ให้ ผู้สนใจครับกำลังมองหา ผู้รับเหมาสร้างบ้านนะครับ หรือมาดูเป็นไอเดียการสร้างบ้านก็ได้นะครับ ที่นี่ก็จะมีเป็นรูปแบบให้ดูเลยทั้งภายนอกภายในบ้าน ดีไซน์พร้อมเลยนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีลูกค้าที่ สนใจมาชมเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ที่ดูมานะครับคอนเทนเนอร์ประเทศไทยเนี่ย ทำบ้านน็อคดาวน์หรือบ้านประกอบได้สวยมาก แบบนี้นะครับมีทางเดินนี่ก็จะเป็นวัสดุหนึ่งที่ทางบริษัท ก็ทำให้สำหรับลูกค้าด้วยเป็นพื้นไม้เทียมนะครับ ซึ่งทนแดดทนฝนนะครับ ส่วนใหญ่จะทำเป็นระเบียงบ้านนะครับ ตกแต่งในส่วนของพื้นที่บริเวณบ้านนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชม เพื่อเป็นไอเดียการสร้างบ้าน หรือหาบริษัทหรือผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ สร้างบ้านน็อกดาวน์เป็นบ้านประกอบก็จะเหมาะกับ เป็นงานที่ใช้เวลาที่รวดเร็วในการก่อสร้างนะครับ เวลาเดือน 2 เดือนก็เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งง่ายโยกย้ายไปที่ไหนก็ได้ ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านทรงนอร์ดิก อันนี้จะเป็นไซส์เล็กลงนะครับ ถ้าไซส์เล็กลงเนี่ยซีรีส์นี้จะเป็นในส่วนของ Boxkhumm นะครับ หลังนี้จะเป็นขนาดเล็กๆนะครับ มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัว ฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ จะให้ดูบริเวณรอบๆในตัวบ้านด้วยช่วงปิดท้าย อันดับแรกนะครับ ดูในส่วนของตัวหน้าบ้านก่อน จะเป็นทรงที่แนวยุโรปนะครับ เป็นแนวนอร์ดิก ก็มีการนำมาดัดแปลงใช้กับเป็นบ้านณปัจจุบันซึ่งก็ได้รับความนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะบ้านน็อกดาวน์นะครับจะทำเป็นลักษณะสไตล์แบบนี้กันเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของผู้ประกอบการรีสอร์ทห้องพักนะครับ ก็มีการสั่งซื้อแล้วก็จัดทำบ้านน็อกดาวน์ไปติดตั้งหลายหลังแล้วนะครับ รูปแบบของตัวบ้านทันสมัยนะครับ เราจะเคยเห็นบ้านน็อกดาวน์ที่มีสไตล์คล้ายๆกันของเจ้าอื่นๆ ที่นี่ดูงานพรีเมียมนะครับ แล้วก็ดูน่าซื้อน่าใช้น่าอยู่ ยังคงดีไซน์หรือว่าเลือกคัดสรรเกรดคุณภาพให้นะครับ เน้นสำหรับเป็นห้องนอนแล้วก็มุมพักผ่อนนะครับ จะไม่ได้เป็นบ้านหลังใหญ่ วางเตียงนอนได้ถึง 6 ฟุตกันเลยนะครับ แต่อันนี้ ขนาด 5 ฟุตก็พอดี นะครับ แล้วก็เว้นช่วงมีช่องว่างพื้นที่เหลือ ห้องน้ำนะครับ ก็อยู่ตรงด้านหลังนี้นะครับ ตัวผนังนะครับมุมห้องนอนตรงนี้จะทำเป็น วอลเปเปอร์นะครับลายดอกไม้ เข้ามาในห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะมีพื้นที่ว่างไว้แขวนเสื้อผ้าหรือวางตู้เก็บของตรงนี้ก็ได้ ส่วนแผงควบคุมไฟอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ส่วนห้องน้ำขนาดอยู่ที่ ถือว่าใหญ่นะครับ แล้วก็แบ่งโซน เป็น step ลงไปกั้นเป็นส่วนเปียกส่วนแห้งให้นะครับ เพิ่มเติมภายหลังได้โดยการกั้น partition อาจจะเป็นผ้าม่านหรือทำเป็นแผงกั้นก็ได้ หลังคานะครับก็สูง ทำให้ห้องโล่งโปร่ง แล้วก็ มีหน้าต่างนะครับ อันนี้รับแสงแล้วก็รับลมตรงนี้ได้ พื้นจะเป็นสี ออกเทาจางๆ ฝั่งนี้จะมีราวตากผ้าให้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรวมๆในตัวบ้านนะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์ของ Boxkhumm นะครับ ถือว่าเป็นไซส์ขนาดเล็ก แต่ลูกค้าก็สนใจกันเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนสั่งผลิตสั่งสร้างแบบล็อต5หลัง10หลังกันเลยนะครับ ก็ The Way of the Modern Investor นะครับ น่าจะเป็นหนทางเลือกหนึ่งสำหรับนักลงทุนนะครับ เอาไปทำเป็นห้องพักรีสอร์ทโรงแรมต่างๆ หรือว่าเป็นร้านกาแฟนะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์ของบ้านขนาดมาตรฐานเนาะ ขนาดของตัวบ้านก็อยู่ที่ 3 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงนี่ 3.3 มีอีกหลายสไตล์ที่ยังไม่ได้นำเสนอนะครับ ยังไงก็อยากจะให้ติดตามชมกันเรื่อยๆ แนะนำนะครับให้สอบถามเพิ่มเติม จากผู้ประกอบการจริง ๆ อีกครั้ง เผื่อมีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตอ่ะยังไงตรงนี้ก็คงจะลาผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้า ตรงนี้ก็จะให้ดูปิดท้ายในส่วนของไฮไลท์ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกบ้าน เอาล่ะก็คงจะพอกันเท่านี้ก่อน ล่าสุดก็อัปเดตบ้านทรง Nordic House นะครับ ขนาด standard มาตรฐาน อันนี้คือแบรนด์ของ Boxkhumm นะครับ ก็อยู่ใน ส่วนของคอนเทนเนอร์ประเทศไทยจำกัดเหมือนกัน